สวัสดีทุกคนนะครับที่เพจ Player Number เท็น และที่ติดตาม ไลน์ แอด at Sport News นะครับเจอกันเช่นเคยครับกับผมแมนโกศินทร์ทุกวันแบบนี้นะครับในการอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลครับทั้งบอลไทยบอลนอกนะครับเรื่องบอลไทยวันนี้เนี่ยมีข่าวน่าสนใจมากๆอยู่สองเรื่องจริงๆมันมีหลายเรื่องครับแต่ผมจะขอโฟกัสที่ข่าวนักเตะไทยนะครับจะได้ไปเล่นที่ยุโรปนะฮะอ่ะว่ามันมายังไงมันเป็นจริงมีมูลหรือเปล่านะครับคนแรกเลยนะครับเมื่อเช้านี้ตื่นมาพร้อมกับข่าวที่ถือว่าเป็น big news นะครับกับ เคสที่มีสื่อชื่อว่า Transfer Market ของโปรตุเกสเนี่ยเขาลงข่าวนะฮะว่าสุภโชคสารชาติแนวรุกดาวรุ่งทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้รับความสนใจจากสโมสรดังของโปรตุเกสอย่าง Sporting Lisbon นะฮะรวมไปถึง ฟามาลิเกานะครับแล้วก็ปอร์ติโมเนนส์นะครับซึ่งอยู่ในลีกพรีเมียร์ลีกาทั้งหมดนะฮะ คนก็ฮือฮากันไปก็มีการแชร์ข่าวนี้กันไปเยอะมากนะครับทีนี้พอเข้าไปดูในเว็บต้นข่าวปรากฏว่าอ้างอิงสำนักข่าวจากบงดาสปอร์ตเวียดนามนะครับสื่อของเวียดนามที่เป็นคนเล่นข่าวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อความชัวร์ผมก็เลยเช็คไปที่คนที่สามารถให้คำตอบนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุดนะครับก็ผมคงจะพูดไม่ได้ว่าเป็นใครเพราะเขาไม่อยากให้ระบุชื่อไม่อย่างนั้นเดี๋ยวทางสโมสรบุรีรัมย์จะไม่พอใจเขาได้นะครับก็เป็นคนที่ใกล้ชิดดูแลกันเลยแหละนะครับก็เขาบอกว่าเคสนี้ข่าวนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเลยนะครับไม่มีการติดต่อจากทีมต่างประเทศจากโปรตุเกสถึงสุภโชคสารชาติอย่างแน่นอนไม่มีแม้แต่แม้แต่ทีมใดสักทีมเลยนะครับในยุโรปไม่เคยมีนะครับ อ่ะก็คาดว่าเป็นการปั่นข่าวจากสื่อของเวียดนามปั่นไปเองนะครับไม่มีมูลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าสุภโชคเนี่ยก็เพิ่งจะต่อสัญญากับบุรีรัมย์ไปหมาดๆนะครับ ต่อไปกี่ปีเขาบอกว่าขอไม่ไม่เปิดเผยเพราะว่าสโมสรบุรีรัมย์อาจจะไม่อยากให้บอกนะฮะว่าหมดสัญญาเมื่อไหร่นะครับแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งใน Transfer Market ก็น่าจะขึ้นนะว่า Contract Expire เมื่อไหร่นะครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้สุภโชคสารชาติไม่ไปยุโรปไม่ไป Sporting Lisbon มันไม่มีการติดต่อกันใดๆทั้งสิ้นนะฮะส่วนน้องชายของเขาอย่างสุพนัทเหมือนตาอันนี้ยอมรับเลยว่ามีการติดต่อสนใจจากเอเจนต์จากต่างประเทศจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจากเยอรมันนะครับจากโปรตุเกสหรือว่าจากกลุ่ม City Group นะฮะแต่ไม่ใช่ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะเป็น เครือเอเจนต์ของ City Group ที่ก็มีหลายๆสโมสรนะครับในเครือนี้นะฮะไม่ใช่แค่ที่อังกฤษอย่างเดียวก็เคยสอบถามนะครับสนใจมาจริงๆแต่ว่าทางบุรีรัมย์เนี่ยทางคุณเนวินเขามีการตกลงนะฮะสัญญาใจกันไว้กับทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้กับทางคุณอัยยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับ King Power นะฮะว่าเมื่อสุพนัทอายุครบ สิบแปด ปีซึ่งจะครบในเดือนสิงหาคมปีนี้ก็จะปล่อยให้ไปอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้แต่ปีนี้มีปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ต้องดูว่าจะยังเป็นไปตามเดิมหรือเปล่านะครับเคสของสุพนัทน่าจะมีลุ้นมากกว่านะครับแต่ว่าสุภโชคไม่มีแล้วอีกคนนึงอันนี้มีข่าวช่วงใกล้ๆกันก็คือธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรน้องกันนะครับช่วงหลังๆก็มีโอกาสที่ผมได้พูดคุยกับกับน้องกันกับคุณแม่เขาเคยไลฟ์สดด้วยนะนะฮะที่เพจ Player Number เท็น นี่แหละนะครับก็ ถามไปว่าข่าวที่ว่าเลสเตอร์ซิตี้จะเซ็นสัญญาเนี่ยจริงหรือเปล่าเพราะว่ามีสื่อของฝรั่งเศสก็คือสื่อ อาร์ เอ็ม ซี เขาลงข่าวนี้ขึ้นมานะครับผมก็สอบถามไปยังคุณแม่ก็คือพี่ไก่นะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับก็มีการพูดคุยกันนะฮะทีนี้ยังต้องรอนัดวันเวลาไปเจรจารายละเอียดเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ยังมีเรื่องของโควิด สิบเก้า ครับเจ้าตัวเนี่ยก็ยัง คือไม่ต่อสัญญากับน้องซี่ไปแล้วเนื่องจากว่าน้องซี่ไม่ผลักดันเขาขึ้นชุดใหญ่นะครับแล้วก็มีการให้สัญญาใหม่ที่มันน้อยกว่าเดิมทั้งเรื่องของผลตอบแทนค่าจ้างแล้วก็เรื่องลีกที่น้องจะได้เล่นนะครับจากตอนเดิมเนี่ยเป็นกัปตันทีมชุด B จะได้เล่นในทีมที่เล็กลง อาจจะไปอยู่ทีมเยาวชนอย่างเงี้ยนะครับซึ่งน้องอายุยี่สิบแล้วมองว่าเป็นกัปตันทีมชุด B จะแทนที่จะดันขึ้นไปชุดใหญ่กว่าเดิมหรือว่าอยู่ในชุดเดิมดันจะดันลงมาต่ำกว่าเดิมแบบนี้ก็เลยไม่โอเคส่วนกับเลสเตอร์เนี่ยเดี๋ยวต้องรอหลังสถานการณ์โควิดให้น่านฟ้าเปิดให้เดินทางระหว่างประเทศได้ก่อนแล้วก็คงจะมีการคุยรายละเอียดกันนะครับเราจะได้เห็นธนวัฒน์ไปเล่นอังกฤษเพราะว่ามีโอกาสสูงนะครับเนื่องจากน้องเนี่ยมีสัญชาติสองสัญชาติก็คือไทยกับฝรั่งเศสน้องไปอยู่ฝรั่งเศสมาสิบห้าปีนะครับก็ไปเล่นได้เลยไม่ต้องขอ work permit นะครับเพราะว่ามีพาสปอร์ต อี ยู ที่ไปทำงานที่ไหนก็ได้ในยุโรปนะฮะเคสนี้ เป็นความจริงแล้วก็มีโอกาสสมสมหวังสูงที่สุดนะฮะเป็นไปได้สูงมากแต่เคสของสุภโชคเนี่ยจบไปเลยนะครับไม่มีแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้ก็สรุปข่าวกันแบบกระชับกระชับได้ใจความแบบนี้นะครับติดตามได้ทุกวันนะครับที่เพจ Player Number สิบ และ ไลน์ at Sport News วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ